Three, two, one, ignition.
ปัจจุบันการพัฒนาเทคโนโลยีการบินและอวกาศ มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายใหม่ๆ และความต้องการที่เพิ่มขึ้น กองทัพอากาศจะต้องปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่อนาคต สู่ความภาคภูมิใจ ในศักยภาพและขีดความสามารถของกองทัพอากาศ ในการปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้า ผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่งจากทุกภาคส่วน ภายใต้บทบาทหน้าที่ป้องกันประเทศ รักษาผลประโยชน์ของชาติ และช่วยเหลือประชาชน กองทัพอากาศได้พัฒนาขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนไปสู่ กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ หรือ Unbeatable Air Force สามารถปฏิบัติงานร่วมกับมิตรประเทศในภูมิภาค และพร้อมพัฒนาสู่การเปลี่ยนแปลงในทุกมิติอย่างสมดุล ทั้งมิติทางอากาศ มิติไซเบอร์ และมิติอวกาศ การพัฒนาเทคโนโลยีการบินและอวกาศของกองทัพอากาศในอนาคต กองทัพอากาศในอนาคตจะต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนและหลากหลายมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีการบินและอวกาศจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและรักษาความมั่นคง อากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี จะมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวน การโจมตี และการปฏิบัติการภารกิจอื่นๆ มีการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง และมีความคล่องตัวสูงขึ้น และสามารถปฏิบัติการได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ จะถูกนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การตัดสินใจ และการควบคุมอากาศยาน ทำให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำมากยิ่งขึ้น อาวุธเลเซอร์ จะมีความแม่นยำสูง และสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว มีการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อนำมาใช้ในภารกิจทางทหาร ระบบอวกาศ การเข้าถึงอวกาศมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นสำหรับภารกิจทางทหาร เช่น การสื่อสาร การลาดตระเวน และการนำทาง จะมีการพัฒนาดาวเทียมและยานอวกาศที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น การพัฒนาองค์ความรู้กำลังพล ด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศของกองทัพอากาศ การพัฒนาเทคโนโลยีการบินและอวกาศ ต้องควบคู่ไปกับการพัฒนากำลังพลที่มีความรู้ความสามารถในการใช้งานและบำรุงรักษาเทคโนโลยี การฝึกอบรมและพัฒนากำลังพลให้มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว การสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการบินและอวกาศเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆและพัฒนาเทคโนโลยีของตนเอง การสร้างความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนที่ทันสมัยและตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพอากาศในอนาคต การเป็นทหารอาชีพผ่านการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยด้วยการถวายความจงรักภักดีและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ และถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระมหากษัตริย์ไว้ด้วยชีวิต ซึ่งการเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ทหารอาชีพต้องเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดีและเสียสละ ภารกิจหลักของกองทัพอากาศและความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรประเทศ นอกจากภารกิจหลักของกองทัพอากาศคือการป้องกันประเทศรักษาความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชนแล้วกองทัพอากาศยังให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรประเทศเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและความมั่นคงในภูมิภาค การฝึกทางทหารร่วมกันเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศในแต่ละประเทศ การแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพอากาศในแต่ละประเทศ การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความห่วงใยต่อเพื่อนมนุษย์ จิตวิญญาณของการเป็นทหารอาชีพและนักรบทางอากาศของกองทัพอากาศสู่อนาคต จิตวิญญาณของการเป็นทหารอาชีพและนักรบทางอากาศคือความเสียสละความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการปกป้องประเทศชาติจิตวิญญาณนี้จะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสร้างกองทัพอากาศที่เข้มแข็งทันสมัยและพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต กองทัพอากาศเดินทางมาแล้ว แปดสิบแปด ปี และจะก้าวเดินต่อไปด้วยความภาคภูมิใจ เราไม่ได้เดินทางคนเดียว แต่เราเดินทางร่วมกับทุกหน่วยในประเทศ ร่วมกับพี่น้องประชาชนและกองทัพอากาศมิตรประเทศ เพื่อมุ่งไปสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ การเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพนั้น เราไม่ได้จะไปรุกรานใคร เราไม่ได้ต้องการแข่งขันกับใคร แต่เราต้องการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน โดยกำลังของกองทัพอากาศและประชาชน ผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่ง เพื่อรักษาสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาค เพื่อรักษาเอกราชอธิปไตย และความผาสุกของพี่น้องประชาชนตลอดไป Royal Thai Air Force Fighter Spirit.